สมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทยแถลงจัดงานสานสัมพันธ์ไทยไต้หวันครั้งที่ สิบแปด อย่างยิ่งใหญ่ ชูแลกเปลี่ยนการค้าและวัฒนธรรมสองชาติ ชิมช็อปใช้ของดีราคาถูก สิบหกถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต สมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทยแถลงข่าวงานสานสัมพันธ์ไทยไต้หวันเฟสติวัล สองพันยี่สิบสี่ โดยมีนายสุจินต์วาจากิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยดร.บรินดาจางขจรศักดิ์ นายกสมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทย ดร.วิชัยจันทร์จำรูญ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ และมิสเตอร์ซูเอเคน ประธานจัดกิจกรรม ร่วมแถลงข่าวเพื่อส่งเสริมการสานสัมพันธ์ไทยไต้หวัน ด้านเศรษฐกิจ รวมไปถึงด้านวัฒนธรรมระหว่างสองประเทศ โดยมีนายเรืองฤทธิ์ปันเจริญธนกิจ อุปนายกสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค นายธนพลบุญใสประธานโอท็อปเทรดเดอร์จังหวัดสมุทรปราการ รวมถึงคณะกรรมการสมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทย และแขกผู้มีเกียรติ ทั้งชาวไทยและไต้หวัน เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก นายสุจินต์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการกล่าวว่ากิจกรรมดังกล่าวจัดติดต่อกันมา สิบแปด ปี ปีนี้ทางสมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทยจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ มีการออกร้านจำหน่ายสินค้าของชาวไต้หวัน และของกินขึ้นชื่อจากไต้หวัน มาผสมผสานกับสินค้าไทย จึงขอขอบคุณทางสมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทย ที่จัดกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจ และกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่สมุทรปราการ ดร.วิชัยจันทร์จำรูญประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการกล่าวว่าปีนี้จะนำวัฒนธรรมประจำถิ่นของชาวไต้หวันมาจัดแสดงโชว์ร่วมกับการแสดงของไทย หากใครอยากจะชมการแสดงมาชมได้ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป ขณะที่ดร.บรินดานายกสมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทยกล่าวว่า การจัดงานครั้งนี้สร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวไต้หวันและคนไทย ซึ่งงานสานสัมพันธ์ไทยไต้หวัน ปีแรกจัดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปีนี้จัดเป็นปีที่ สิบแปด แล้ว ทั้งนี้เพื่อเป็นการรวมตัวผู้ประกอบการชาวไต้หวัน ช่วยเหลือชาวไต้หวันในประเทศไทย ให้รู้จักแหล่งสินค้าหลากหลาย ขายสินค้าคุณภาพให้แก่ชาวไต้หวัน จนกระทั่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มีผู้ประกอบการที่ร่วมงานมากขึ้นถึง ห้าสิบ ร้านค้า ทำให้ชาวไต้หวันในไทยได้ซื้อสินค้าดีราคาย่อมเยา เป็นการสร้างปรากฏการณ์ที่ดึงดูดผู้คนมาเที่ยวงานได้มากมาย
ยกสมาคมไต้หวันสมัยที่ สี่สิบแปด นะคะ วันนี้ก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาแนะนำนะคะเกี่ยวกับกิจกรรมของสมาคมค่ะ ซึ่งเราจะมีการจัดงานแสดงสินค้า สานสัมพันธ์ไทยไต้หวันขึ้นนะคะ ในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ ซึ่งในงานนะคะก็จะมีผู้ประกอบการชาวไต้หวันนะคะมากกว่า ห้าสิบ รายนะคะ ได้มาเอ่อนำเสนอแสดงสินค้าทั้งของกินของใช้ที่มีคุณภาพราคาย่อมเยาและผลิตในประเทศไทยค่ะที่สำคัญนะคะ แล้วก็มีสินค้าหลากหลายนะคะที่เป็นสินค้านวัตกรรมนะคะเทคโนโลยีไต้หวันด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะเอ่อ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ ช่วงเย็นค่ะเราจะมีตลาดนัดรวมใจนะคะ ตลาดนัดกลางคืนนะคะ ซึ่งเป็น Night Market ที่เราอยากจะนำเสนอนะคะเอ่อในกิจกรรมของทั้งคอนเสิร์ตนะคะ จากศิลปินที่มีชื่อเสียงเอ่อสนามเด็กเล่นนะคะ แล้วก็มีเอ่อการออกร้านนะคะของเอ่อพี่น้องชาวไทยนะคะ ซึ่งเป็นอาหารเลิศรสนะคะ แล้วก็มีอาหารไต้หวันนะคะมาแจมด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกนะคะของสมาคมไต้หวันในการจัดงานที่อลังการยิ่งใหญ่แบบนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะให้พี่ๆน้องๆนะคะ ชาวไทยและไต้หวันนะคะ ได้มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งนะคะ ขอบคุณค่ะ各位台湾乡亲，大家好，我是张玲琴，呃，我是这一届台湾会泰国台湾会馆第四十八届的主席。今天非常的荣幸能够来邀请大家来参加我们的台泰嘉年华会。呃，我们这个活动将有将近五十家的这个厂商来呃做这个产品的展览，呃，有吃的，有用的，然后也有在呃第呃十六到二十九号，七月二十呃十六到二十九号之间呢，我们在外面外馆呢，我们还有一个这个呃呃夜市啊，夜市人生来呃，请大家来一起参与共襄盛举。那呃，当天我们还每天呢都还会有这个大型的这个演唱会，还有这个儿童乐园啊，希望大家能够呃多多给我们来支持啊，这么好的一个活动，谢谢大家。
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด